ภาษากูบอก
เอาใหม่
เอออันดับแรกนี่ใส่เนยนะครับผมไข่กระทะครับ ไข่กระทะนี่มาจากเวียดนามนะครับผมไข่กระทะ จากเวียดนาม เป็นลูกครึ่งจีนเวียดนามครับไข่กระทะเนี่ย จริงๆแล้ว ส่วนมากจะอยู่ที่อุดรนะครับ จะเยอะ อ่าใส่เนยลงไปแล้วก็ ใส่ไข่นะครับผมใส่ไข่ ใส่ไข่นี่ตามชอบครับผม แต่เราขายเราขายอยู่ที่ สองครับผมสองลูก อ่า แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะครับ อ่าให้ มาร้านนี้ถูกใจเลยครับให้เยอะครับผม เยอะเหมือนเชฟเลย แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับต้นหอม ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ จะใส่หัวหอมก็ได้นะครับ แต่เชฟชอบหอมครับผมชอบหอมชอบชอบหอม อยู่ไปกันเลย